จุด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 หลุดกล้องหลุดกล้อง แจ้งไปที่ชอบที่ชอบนะคะ และที่นี่คือที่ที่เราชอบป้อมปี จุดชมวิวป้อมปี เพราะว่าเรารอที่จะ อ่าขึ้นรถนะคะ รถกระบะนะคะ หันหน่อยนะคะ หันนะคะ นี่นะคะ รอเรียกชื่อนะคะ ตอนนี้เราลงทะเบียนเรียบร้อย แล้วก็มอบของให้ลูกหาบเรียบร้อยนะคะ กลุ่มเราประมาณ แปดเก้า คน ของลูกหาบเรามอบไปถึง สามสิบเจ็ด กิโลนะคะ ลูกหาบหนึ่งท่านเหมา สองพัน บาทได้ สามสิบ โล มากกว่านั้นโลละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ไปกลับ และตอนนี้เราก็รอขึ้นรถแล้วก็ไปที่จุดเริ่มเดิน เขาสันนอกวัว ไปกลับ สิบแปด โล เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราจะไปยังไง เย้ ทุกคนมาสามป่าสี่ป่าหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นป่าเนี้ย สบายสบายเชื่อแม่
หนักขึ้นทุกป่า
แต่ว่าคนที่แบก สิบเก้า โลคือคนไหนเนี่ย คนนี้นะ สิบเก้า โล และอีกคนนึงมีอีกคนนึง
นี่นี่ นู่นน่ะเอกเอกอ๋อเอก
น้องตะคริวเรานี่เอง ถ้าใครเป็นตะคริวบอกนะ
มาคิวทุกป่า
เราจะไปนั่งกินข้าวระหว่างที่เขานวดตะคริวกัน ไม่ใช่เราไม่ได้ช่วยเขานะคะ จากนี้เราก็จะใช้เวลาเก้าโมงสี่สิบห้านาที
ตรงนี้มีสะพานเดิน มีสะพานไม้
สวยปะ วักลงโทรศัพท์ไม่ทัน
ไป รถก็จะไปส่งเราตรงทางขึ้น
แล้วก็นั่งจับหัวกันที่นี่ จับหัวกัน
บายบาย
ปิ้วไปแล้ว
เจอกันพรุ่งนี้ วันนี้นี่นักท่องเที่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะ เต็มอัตราเลย เพราะว่าเขาไม่รับเกินนี้นะคะ
เราก็เกือบเหมือนกันเราโอ้ไทย
โอเคก็ แบบทางทางไม่ธรรมดา
นี่เราก็ไม่ใช่ที่สุดท้ายแล้ว
นี่ไง
อะไรไม่มีกิน
เดี๋ยวก็ไปกับกลุ่มจอยกันไปขึ้นขึ้นขึ้น
ยังดิบ
ไม่ขึ้นเอง
อย่าอย่าอันนี้คือทางแบบต้องเซียนจริง
เจอทางแบบนี้
ขนาดนี้เรากำลัง
เจอทางแบบนี้ผมก็ไม่ดื้อขึ้นมาเองหรอก
<laughs> แต่ว่ารถนั่งสบายมาก ถ้าเทียบกับไปคุยหลวงนะแทบตายอ่ะคุยหลวงอ่ะ อันนี้คือโอเค พร้อมค่ะขานี่พร้อมยังเดี๋ยวนี้กันพร้อมยังพร้อมยัง ไม่มีใครเมาโค้งนะคะ โค้งสบายๆ แต่หนูถือให้แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ลงก่อน
มียินมา
เดี๋ยวแม่กิ้งก่อนนะลูกนะในฐานะอายุมากสุดโอ๊ย
เลขติดติดครับ ระวังนะครับ
โอเคมา อ่ะเด็กๆลงมา นี่นะคะ เส้นทางผู้พิชิตเขาสันนอกบัว ทุกคนก็เขาจะปล่อยไปเรื่อยๆซึมๆแล้วก็มาถึงแล้ว ตอนนี้กี่โมง สิบโมงตรง โอเค เตรียมเป้กัน ตอนนี้ เรารอเช็คอินนะคะ ป้ายสวยเชียวป้ายใหม่
ใช่ครับ
นะคะ ปีที่แล้วมา
อ่าครับไปเปลี่ยนใหม่ครับ
ปี ว้าว สวยจัง ระยะทาง เก้ากิโลเมตรนะคะ
เก้ากิโล
เจ้าหน้าที่ก็คือไหลตาม เราเราเดินช้าได้ไหมคะ
ครับก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ทุก
เดินเป็นจังหวะ ดูแลทุกท่านนะคะ
กลุ่มแล้วครับ
วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เห็นว่าครบเลย
ใช่
ค่ะ โอเค มีอะไรมั่ง คุณทากนะคะ คุณทาก เส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะไกลสันหนอกวัวอุทยานแห่งชาติเขาแหลม โอเค เก้ากิโลเมตรใช้เวลาเดินเท้า ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ ปลายทางคือสันเขารูปร่างคล้ายหนอกวัวความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เราอยู่ตรงนี้เนี่ยจุดเริ่มสตาร์ท ก็มีสถานีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะเก้าก็คือจุดที่เราจะกางเต็นท์นะคะแล้วก็กางเต็นท์เสร็จแล้วเราก็ไปต่อเดินเล่นสันหนอกวัวใหญ่แล้วกลับมาสันหนอกวัวเล็กชมพระอาทิตย์ตกนะคะแล้วเราก็กลับมากินข้าวนอนพอพรุ่งนี้ตอนเช้าเราก็ขึ้นไปสันหนอกวัวใหญ่ชมพระอาทิตย์ขึ้นโอเคแล้วเราก็เดินกลับ ทั้งหมดเก้าสถานีเริ่มได้ แต่ตอนนี้เรามาเช็คอินกันก่อนนะคะ มาเร็วกลุ่มเราพร้อมไหมมาถ่ายรูปกัน เราจะถ่ายกับป้ายนี้เลยจ้า เราเริ่มสิบโมงตรงนะคะ เข้าไป สตาร์ท <laughs> กับเป้น้ำหนักประมาณ สิบสามโลนะคะจ้างไปหกโลโอ้โหรวมๆแล้วชีวิตของที่จำเป็นนะคะ ในวันที่เราไม่ได้มากับกรุ๊ปทัวร์ก็เหมือนเดิมเกือบยี่สิบโลนะ แต่ว่าเขาสันหนอกวัวเนี่ยเคยมาแล้วแล้วก็รู้ระยะทางแล้วก็สนุก กับกิจกรรมนี้มากๆนะคะเดินป่าระยะเก้ากิโลเมตรนี้นะคะมาเองก็ มานอนที่ป้อมปีก่อน หนึ่งคืนนะคะ สองรถตู้ค่ะ รถตู้แรกเราก็มาจาก กรุงเทพลงที่ขนส่ง กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ต่อรถตู้ สังขะขึ้นมานะคะแล้วก็บอกลงป้อมปี ก็หนึ่งร้อยสิบบาทบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ ไปกลับก็ สามร้อยบาทนะคะเอ้ยสามร้อยบาทไปกลับหกร้อยบาทนะคะ ส่วนใครที่จะมาพิชิตเขาสันหนอกวัว ที่นี่นะคะเจ้าหน้าที่จะเปิด อ่าจองให้จองล่วงหน้านะคะต้องโทรมาจอง แล้วก็ จองได้หนึ่งคนถึงเจ็ดคนนะคะ แล้วก็ เหนื่อยหอบ <laughs> หลังจากจองแล้วเราก็จะส่งเอกสารนะคะให้เจ้าหน้าที่แล้วก็มาจำคนละห้าร้อยบาทนะคะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ประมาณคนละหกร้อยห้าสิบบาทนะคะมีเจ้าหน้าที่ดูแลเราหนึ่งกรุ๊ป ก็เจ้าหน้าที่หนึ่งคนนะคะตอนนี้ เดินขึ้นมา แล้วเราก็กำลังจะเดินลงไป โอเคสวยมาก วันนี้เราถอยรองเท้ามาใหม่เลย คู่ใหม่ของเรา เธออย่าทำให้ฉันขายหน้านะ <laughs> แล้วก็กล้องใหม่ของเราด้วยนะคะทริปนี้ โกโปร สิบเอ็ด เราตายไปแล้วนะคะ เขาก็ใช้ชีวิตมากับเราตั้ง โอ้โห หลายสิบเขา นี่เรามาดูซิ บูทที่เป็นคลีนตัวเนี้ย จะทำเราลื่นไหม โอเค ก็ตั้งนาฬิกาไว้แล้วนะคะ นาฬิกาเราตั้งแล้วเดินป่า เดี๋ยวเราจะดูว่าเราเดินกี่กิโลเมตร เด็กๆฟิตกันนะ เดี๋ยวก็หมดแรง ขี้ป่าหน้าฝนก็เตรียมตัวเรื่องการฝนมาดีๆนะคะ ตอนนี้เราจะตัดกันตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเช็คอินกันที่สถานีที่หนึ่งนะคะ ขอเวลาตั้งใจเดินนิดนึง ก็ก็เป็นไง นี่
โอ้โห ดอกหายไปเลยค่ะ
โอ้โหดูดิดิ ไอ้ที่ดอกเยอะๆนี่ไม่ work นะแม่งเก็บดินมาเต็มเลยอะ
สตาร์ทดอยเท่านั้น
นี่ฉันป่าแรกกับเธอเธอจะทำฉันล้มเปล่าเนี่ยฮะออกไปออกไป
ต้าของต้าไหนอะต้ากัน
เออ รู้สึกว่าดอกยางเยอะๆนี่มันกินขี้เลนมากเลยเพราะว่าฝนมันยังตกอยู่นะ แต่มันก็โอเคยังไม่ลื่นนะคะ อันนี้กลุ่มเรานะคะ ก็กินน้ำหวานกันก่อน มีใครไม่ไหวตรงไหน เป็นไง
ไปหาที่วางกระเป๋าหยิบของกันดีกว่า
แบ่งแบ่งสัมภาระ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ไหวเราต้องช่วยกันเคลียร์นะ
เครื่องจะไปหยิบของมั้ย
เพราะว่าของเขานี่สิบเก้าโลใช่ไหม
ไปวางกระเป๋าหยิบ
ช่วยกันคนละครึ่งโลครึ่งโลอย่างไรก็แบ่งกันได้สามโล
แค่กินน้ำ
นี่ขนมก็สองโลแล้ว
แค่กินน้ำก็เบาแล้ว
กิน นี่นะคะ สถานีที่หนึ่งห้องเรียนแห่งความหลากหลายหนึ่งกิโลเมตรแรก ความดันขึ้นไป
ถ่ายรูปถ่ายถ่าย
อ่ะออกมาจะกินน้ำหวานกันก่อนดีกว่า หนูๆออกมาลูกเผื่อเขาจะถ่ายรูปกันลูก มีคนถ่ายรูป เป็นไงบ้าง
โอ้โหใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เห็นไหมแรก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 
ป่าสองป่าสอง
แรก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 เดี๋ยวกินขนมโอเค ระวังลื่น เราออกจากสถานีที่หนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สุดท้ายเห็นไหมทุกคนก็ต้องเดินความเร็วใกล้เคียงกันแหละ ขนาดเรามารถคันสุดท้ายนะ เพราะว่ามันลื่นนะ เดินตามกันลงไปนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็หน้าหลังนะคะ ไล่ๆกันเขาออกทีเดียว แล้วตอนนี้คนที่กลับมาก็เริ่มทยอยกลับมาละ ได้น้ำหวานไปเมื่อกี้นะคะ ชื่นใจ โดยรวมแล้วจัดว่ามะนาวก็ เซตตัวเองได้ดีขึ้นนะ แล้วก็ฝากลูกหาบไปหกโลนะคะ ตอนนี้เราตั้งใจเดินนะคะ ลื่นมากนะคะ กล้องก็เสียบไว้กับไอ้นี่แล้วค่ะ โหลื่นลื่น ทางลง
ถึงเขาหลวงอะทางทางนี้ถ้ามี
พอเราผ่านสถานีที่หนึ่งนะอาจจะมีชันลงเล็กน้อย แล้วตอนนี้ ก็เป็นทางราบให้เรา แบบลื่นๆ <laughs> วันนี้เราเรียกว่าเรามารีวิวรองเท้ากันเลยดีกว่า แล้วก็โอเคอยู่ได้มีทางให้เดินเงยหน้าเงยหัวบ้างนะคะนี่ดูป่าบ้างอะ เออ ดูป่าดูเขากันบ้างนะคะ ตะบี้ตะบันตั้งหน้าตั้งตาเดินกันอย่างเดียวเลย <laughs> ไปสถานีที่สอง ผ่านสถานีแรกมาได้คุณก็ รอดแล้วนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันจะไปหนักๆกันอีกตรง เนินปราบเซียนเนินหมาถอยนะคะ ไปอยู่
มีสัญญาณโทรศัพท์เอ้ย
นี่แน่เด้ สิบเก้าโลใช่ไหมคนนี้ สบาย
ของเท่าเดิมน้ำหนักเพิ่มขึ้น
เป้เท่าเดิมแล้วก็ของเท่าเดิม
แบบเดิมด้วย
แต่ทำไมน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็จะมีนะนี่บอกว่าตรงนี้มีสัญญาณโทรศัพท์เผื่อใครจะโทรนะคะ อ่ะเดินลงอีกแล้ว ถึงบอกว่าสันหนอกวัวนะ มันขึ้นลงขึ้นลง แต่ว่ามันไม่ได้ชันมากนะคะ แต่ตอนจุดแรกที่เราลอดประตูเข้ามาเนี่ยมันจะชันเลยหนึ่งกิโลเมตรแรกนะคะเราก็จะเหนื่อยเหมือนซ้ำแหกอะ หลังจากนั้นก็เนี่ยได้เดินชิลละกิโลเมตรแรกแล้วจ้า เย่เย่ โอเคไป ไหลกันไปเรื่อยๆนะคะ โอเคสวยเลยตอนนี้ ป่าเขียวขจีเลย ตามตามกันไปนะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่าด้านหลังเราก็มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มนึงแล้วก็ยังมีกลุ่มที่เดินช้าๆนะคะ สลับกับคนที่เดินกลับมานะคะเส้นทางก็จะ ไม่ได้น่ากลัวนะคะไม่ได้วังเวงมีคนตลอด ไปเดินลงกันไป ถึงยังสถานีที่สอง ที่สองยัง นี่ไงสถานีที่สอง เด็กๆเป็นไง
ชิว
เชล กินขนม
กำลังไล่เบาครับ นี่กำลังจะหายไปอีกโลครึ่ง
จุดพักที่สอง เดี๋ยวให้ดูป้ายก่อน
เติมพลังก่อน
กิโลเมตรที่สองเองเราเดินมาเดินมาหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงได้สองกิโลโอเคนะ ถือว่าความชันไม่มาก ไหวอยู่ สถานีที่สองพลังชีวิตแห่งไผ่นะคะ สองกิโลเมตร <laughs> โอเค เป็นสองกิโลเมตรในหนึ่งชั่วโมงถือว่าไม่ชันมากนะคะ ถ้ากิโลเมตรละหนึ่งชั่วโมงอ่ะ โคตรชัน <laughs> อันนี้ไหวอยู่ เดี๋ยวกลับไปหาลูกๆก่อนนะคะ โอ้โหลูกๆเรา กินขนมกันใหญ่เลยนะ
ไล่ไล่น้ำหนักครับไล่น้ำหนัก
โอ้โห
ไล่เบาก่อนไล่
โอเคเราผ่านสถานีที่สองมาเดินมาสองกิโลเมตรใน หนึ่งชั่วโมง สบายสบาย อันนี้ก็ลงอีกแล้วนะคะสถานการณ์ <laughs> ขาไปนี่ก็คือจะรีวิวต่อเนื่องไปเลยดีกว่าขากลับนี่ดิ่งกลับนะ ทางก็หลังจากสถานีที่สองก็เป็นแบบนี้ นี่เป็นทางลง และ และลื่นเล็กน้อย ถึงปานกลาง <laughs> รองเท้า <laughs> ดีๆนะคะรองเท้าดีๆนะคะ นี่เราใส่ รองเท้าคลีนนะคะคู่ใหม่เรามา ก็ยังไม่ลื่นนะแต่ว่า นี่ ดินเหนียวดู ดินติดนะ ไป ไหวอยู่ โดนดู มีไม้เซลฟี่ให้เล่นเราต้องเล่นเนาะ ไปกันต่อสถานีที่สาม โอเค สบาย สนุก ดันกันนะแบบ ได้แถวหนึ่ง หนึ่งคนเอง จะพักคือพักทั้งหมดนะ อ๋อมีเชือกให้ด้วยนะ โอ้โห ดันขึ้นกัน ดันยาวๆ เด็กๆไม่หอบกันเลยว่ะ
อ๋อเป็นเก็บอาการอยู่
สวนี่ หายใจทางเหงือกแล้วตอนเนี้ย ฮึบ ฮึบ โอเค เราแอบก่อน เราแก่แล้ว ปล่อยเด็กๆก่อน โอเค เด็กๆไปก่อน ลิ้นห้อย
ร้อนอบอ้าว
เนาะ ยังไงคะซึมขึ้นมาเลย ไม่มีเหงื่อดีอ่ะ
ก็มีอยู่
เหงื่อน้อย
แต่สีดำมันดูกลืน
นี่ครบมากนะเนี่ยขนาดป่าที่สาม
ของผมเจ็ด
เจ็ดแล้วอุ้ยอย่างนี้เราสบายแล้ว แต่ว่า เดินป่านู้น ยังไงก็เหนื่อย หอบอยู่ โอเค โอเค เช็คกลุ่ม เช็คกลุ่ม สามแล้ว โอเค สามกิโลเมตรแล้ว สถานีละหนึ่งกิโลเมตร
ดีเหมือนกันนะ
สถานีที่สามความสมบูรณ์ของผืนป่านะคะ เราก็ เดินกันมาหนึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีรวม พักผ่อนเบรกด้วย โอเค